ค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมสนทนาพูดคุยกับพระอาจารย์นะคะในประเด็นเรื่องราวของความสำคัญในวันจักรีนั่นเองนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะพระอาจารย์ก็ได้บอกนะคะแล้วก็ได้เล่าถึงนะคะ พระเมตตานะคะของพระองค์ท่านที่มีต่อพระสกนิกรชาวไทยทั่วทั้งประเทศนะคะก็เริ่มต้นราชวงศ์จักรีของเรามาหลายร้อยปีนี่นะคะทุกวันนี้คนไทยเราเองก็ยังมีความสุขแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านทีนี้ค่ะถ้าเกิดว่า
เชิญพร
ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นก่อนคนรุ่นกลางหรือว่าคนรุ่นใหม่คนไทยทุกคนทุกชนชั้นเราอยากที่จะแสดงความกตัญญูต่อราชวงศ์จักรีซึ่งแน่นอนว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีในสังคมไทยเราควรจะต้องทำตัวอย่างไรคะพระอาจารย์
เจริญพร เจริญพรพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนไว้ว่านิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา
ค่ะ
ความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดี เพราะฉะนั้นถ้าเราชาวประสบนิกรชาวไทย ในเดือนนี้เนี่ยในเดือนแห่งวันสำคัญคนจักรีเนี่ยอยากจะแสดงความดีถวายน้อมถวาย
ค่ะ
แด่พระแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยอาตมาภาพก็อยากจะขอเชิญชวนนะให้เราเนี่ยหยุดทำสิ่งที่ไม่ดี
ค่ะ
และเริ่มต้นทำความดี ที่วัดพระรามเก้ากัญญาภิเษกของเราเนี่ยมีการสวดมนต์ถวายพระพร เนื่องในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนของวันจักรีทุกวันเลยเริ่มต้นตั้งแต่เวลา
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
อืม
เราไม่ได้สวดกันอย่างเดียวแต่ว่ามีสามเณรที่เราให้ฟังนะสามเณรรากแก้วของเรา
ค่ะ รักแก้วค่ะ
สวดมนต์ถวายพระพรด้วยตลอดเลยนะ
ค่ะ
เริ่มต้นมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วจนมาถึงปลายเดือนนี้ทั้งเดือนเพราะฉะนั้นท่านใดที่รับชมรายการของเราอยู่และอยากจะทำความดีถวายแด่พระองค์ท่าน อยากจะเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีตอนเย็นเลิกงานแล้วหกโมงเย็นแทนที่เราจะไปทำอย่างอื่นอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างเราไม่มั่นใจ
ค่ะ
เดินทางมาที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเป็นวัดของพระองค์ท่านเดินทางมาที่นี่มาที่อาคารธรรมสถาน
ค่ะ
มาเจริญสติภาวนามาสวดมนต์ถวายพระพร จะแสดงเห็นเลยว่าเรานั้นรักและเรานั้นมีความจริงใจน้อมถวายแด่พระองค์ท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่สิบสี่
ค่ะ
วันที่สิบสี่เมษายนเนี่ยจะเป็นวันที่เราประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นวันที่เราจัดกิจกรรมค่อนข้างใหญ่นะจะรวมพระเณรทั้งหมดในวัดเลยซึ่ง
อืม
รวมกันแล้วทั้งพระภิกษุสงฆ์และสามเณรเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยกว่าสองร้อยกว่ารูปนะ และก็จะมีญาติโยมที่มาร่วมงานสวดมนต์ตรงนี้อีกแล้วเราสวดมนต์แล้วเราก็ถ่ายทอดสดไปที่ ดี แอล ที วี ไปที่โรงเรียนไกลกังวลหัวหินเพื่อน้อมถวาย เป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเชิญชวนญาติโยมมาร่วมกันในวันที่
ค่ะ
สิบสี่ เมษายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา
ค่ะ แต่ว่าตลอดทั้งเดือนเนี่ยที่วัดพระรามเก้าก็จะมีกิจกรรมกันตลอดอยู่แล้วในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ
เจริญพร เจริญพรมีทุกทุกวันเลยนะ
ค่ะนะคะ ทีนี้ค่ะ เอ่อ อยากจะเรียนถามทางด้านของพระอาจารย์เพิ่มเติมนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้สังคมไทยของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งนะคะ การแสดงออกในเรื่องของความคิดเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเด็นทางด้านการเมืองที่อาจจะมีความเห็นต่างกันไปบ้างนะคะ
เจริญพร
อยากจะให้พระอาจารย์ได้แนะนำค่ะ สิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์สำหรับญาติโยมที่ติดตามชมรายการในช่วงเวลานี้นะคะ ว่าเอ๊ะเราจะใช้สติแล้วก็ปัญญาของเราในการยับยั้งความโกรธ ความขัดแย้งหรือว่าความอคติ ไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มใดฝ่ายใดก็ตามได้อย่างไรคะพระอาจารย์
เชิญพรอย่างที่ได้พูดไว้ในช่วงต้นของรายการหรือว่ากว่าเราจะมีกรุงรัตนโกสินทร์
ค่ะ
เราใช้เวลาสร้างกรุงมาตั้งสองร้อยกว่าปี
ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าเสียดายถ้าเราจะทำลาย สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่อายุตั้งกว่าสองร้อยปีเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเราควรที่จะรู้แล้วก็รักษา
ค่ะ
แทนที่จะไปทำลาย จริงๆมนุษย์ต่างจากสัตว์ตรงที่มนุษย์เนี่ยมีเรื่องของจิตสำนึก
อืม
มนุษย์มีเรื่องของศีลธรรม
ค่ะ
มนุษย์มีเรื่องของภาษาที่ใช้ในการสื่อสารกันเพื่อให้เกิดสันติสุข เพราะฉะนั้นการที่เรานั้นพูดคุยกันด้วยหลักธรรมด้วยหลักศีลธรรม ด้วยความรักความเมตตาน่าจะเป็นทางออกที่ดีของชีวิต
อืม
แต่ถ้าเรานั้นไม่ใช้คำพูดที่เป็นมงคล
ค่ะ
ถ้าเรานั้นไม่ใช้วจีสุจริตแต่ใช้วจี ทุจริต ในการใส่ร้ายป้ายสีกัน อย่างเช่นที่เรากำลังเจออยู่ในสถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้
ค่ะ
กรุงรัตนโกสินทร์ที่มีอายุกว่ามากกว่าสองร้อยปีอาจจะพังกลืนลงภายในระยะเวลาหนึ่งปีหรือสองปีเท่านั้นเอง
ค่ะ
ฝรั่งที่บอกโอ้อยากมาเที่ยวจังเลยกรุงเทพวัดพระแก้วสวยฮะ
ใช่ค่ะ งดงามมากค่ะ
งดงามมากวัดบวรนิเวศวิหารงดงามมากวัดพระเชตุพนงดงามมาก
ค่ะ
ไม่กล้ามา ฝรั่งบอกอุ้ยเมืองพุทธทำไมเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราชาวพุทธต้องอยู่ด้วยความรัก
อืม
ด้วยความเมตตา
ค่ะ
รู้จักเจรจาปราศัย ถ้าเรามานั่งคุยกัน ต้องการอย่างไรช่วยเหลือกันเราเป็นคนไทยด้วยกัน ทำไมเราต้องมาใช้กำลัง
อืม
สัตว์ต่างจากมนุษย์ที่สัตว์เขาใช้กำลังเพราะว่าเขาคุยกันไม่รู้เรื่องแต่มนุษย์
ค่ะ
มีภาษาเป็นเครื่องมือสื่อสาร แต่มนุษย์มีเรื่องของหลักศีลธรรมเป็นเครื่องมือในการครองตนครองใจ
ค่ะ
ถ้าเราสามารถทำเช่นนี้ได้เราจะทะเลาะกันทำไม ทะเลาะไปเราก็ทุกข์ ผู้อื่นก็ทุกข์
ค่ะ
ทะเลาะไปแล้วเราก็เหนื่อยคนอื่นก็เหนื่อยเพราะฉะนั้นกลับมาใช้หลักเมตตา อภัย สันติ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง เมตตาอภัยสันติ สามอย่างนี้จะช่วยได้
ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นหลักธรรมะที่ประชาชนคนไทยทุกคนก็สามารถที่จะนำเอาไปประพฤติแล้วก็ปฏิบัติได้ในช่วงเวลานี้ก็น่าจะเกิดผลแล้วก็เห็นผลอย่างมากที่สุดนะคะ
เจริญพร ถ้ายังทำไม่ได้บอกโอ้ยังโกรธยังเกลียดก็อยู่ อยากจะให้ดูสามเณรตัวน้อย
ค่ะ
สามเณรตัวน้อยก็ทะเลาะกัน
ค่ะ
เนี่ยน้อง
มีทั้งหมดกี่รูปนะคะพระอาจารย์เก้ารูป
มีเก้ารูป เดี๋ยวก็เจ้ามักทะเลาะกับเจ้านะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็เจ้านะทะเลาะกับเจ้าหง แต่น้องเณรเขาดีคือเขาเมตตาอภัยสันติ
ค่ะ
น้องเณรนี่น่ารักโกรธง่ายหายเร็ว
ค่ะ
ไม่แบ่งพวกไม่ยกพวกตีกัน ไม่เห็นน้องเณรจะแบ่งฝ่ายกันนาน ทะเลาะกันตอนเช้า เดี๋ยวตอนเพลนั่งฉันด้วยกันแล้ว
ค่ะ
ทะเลาะกันตอนบิณฑบาตแย่งกัน จะออกบิณฑบาตก่อนหลังคุยกันเสร็จเดี๋ยวก็มานั่งคุยกันได้แล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นเขาไม่ผูกโกรธ เขาไม่อาฆาตไม่พยาบาท เขามีเมตตา มีอภัย มีสันติ ใครอยากจะเห็นภาพงามๆนี้ก็ติดตามชมได้ทาง ดี แอล ที วี หนึ่ง ของช่องไกลกังวลหัวหิน
ค่ะ
ก็จะเห็นความน่ารักตรงนี้ และน้อมนำเอาความรักความเมตตาไปใช้กับชีวิตของเราเองได้ ก็จะทำให้เรานั้นมีความสุขความสงบนะ
ค่ะ ค่ะนมัสการค่ะอาจารย์ค่ะและนี่ก็คือนะคะเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แล้วก็น่าสนใจในคืนนี้กับประเด็นในหัวข้อของเรานะคะสังคมไทยภายใต้ร่มราชวงศ์จักรีนะคะกราบนมัสการนะคะพระอาจารย์พรพลปะสันโนค่ะเลขานุการเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะนมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพรนะ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจิรภา สีตาบุตรพร้อมกับพระอาจารย์และทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ในรายการถอดสลักข่าววันนี้สวัสดีค่ะ